สวัสดีครับ ผมนนท์บ้านค่ายดาวเทียมนะครับผม วันนี้จะมาสอน การตั้งค่ารับสัญญาณนะครับ กับอุปกรณ์ TP-Link ครับ 2.4 GHz ครับ CPE 210 นะครับ ตั้งเป็นโหมด Client นะครับ คือโหมดรับสัญญาณนะครับ รับจากเราเตอร์ หรือจะรับจากอะไรที่เป็นสัญญาณ Wi-Fi ของ 2.4 ครับ รับได้หมดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เสียบให้เรียบร้อยครับผมจะขึ้นเครื่องหมายตกใจครับ เหมือนการตั้งค่าส่งแล้วครับผม คลิกเข้าไปครับ Open Network ครับผม โลโก้ครับ เข้าไปครับผม ตามผมมาเลยนะครับ 4นะครับ ติ๊กครับ คือจำง่ายๆครับ ของ TP-Link มันจะเป็น 192.168.1.254 นะครับ อย่าตั้งให้ชนนะครับ 92.168.0 จุดอะไรก็ได้นะครับ จุด10จุดอะไรก็ได้นะครับ อย่าให้ตรง 254 นะครับ เกตเวย์จำไว้เลยครับ ต้องเป็น เครื่องแรกเท่านั้นนะครับ 192.168.0.1 ครับผม แล้วก็โอเคครับ โอเค เสร็จก็โอเคครับ ทีนี้เราตั้งไว้10นะครับ ดูนะครับ10ครับ เกตเวย์1ครับ โอเค cancel ครับ cancel ครับ ทีนี้เข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับผม เข้าเว็บเบราว์เซอร์ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ 192.168.0.254 นะครับ 254 ก็คือ IP ของ TP-Link ครับ default โรงงานครับ นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ขึ้นเครื่องหมายตกใจก็กดขั้นสูงครับผม ครับ แล้วก็เข้าไปที่ไปยังนี่ครับ ครับผมเข้ามาแล้ว ก็เหมือนเดิมครับ ADMIN ตัวใหญ่อีกลืมครับ ลืมปิด ADMIN อันนี้ค่าของ โรงงานเลยนะครับ รหัสผ่านก็ admin เหมือนกันครับ ADMIN ครับ อันนี้ประเทศนะครับ จริงๆเราเอา นะครับเลือกตามผมเลยนะครับ ครับผมนี่ก็ไม่ต้องอังกฤษเหมือนเดิมครับติ๊กครับ login ครับ นี้พูดถึงการตั้งค่ารับนะครับรับสัญญาณ ทีนี้ก็ให้ตั้งค่า password ครับที่เราจะ login เข้า ระบบ TP-Link เราให้ตั้งรหัสของเราเองนะครับ ตั้งอะไรก็ได้นะครับผมตั้งเป็นแอดมินนะครับ ADMIN รหัสผ่านก็ admin 1234นะครับ ADMIN 1234ใครจะตั้งอะไรก็ได้นะครับ ADMIN 1234 confirm อีกครั้งครับ finish ครับ เอาอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะครับผมใส่รหัสผิดนะครับ ADMIN 1234รหัสไม่ตรงกันนะครับ ADMIN 1234 finish ครับ ทีนี้มัน เรียบร้อยนะครับอันนี้เราจะมาพูดถึงการ รับสัญญาณนะครับผม รับสัญญาณจาก Wi-Fi อะไรก็ได้นะครับที่เป็น 2.4 นะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวรับของ 2.4 ครับ คลิกตามผมเลยนะครับ เข้ามาหน้านี้ครับ เมื่อกี้เราพูดถึงการส่งนะครับอันนี้มา client ครับนี่คือการรับครับ client เสร็จ next ครับผม เราตั้ง IP ทีนี้เราตั้งอะไรก็ได้นะครับ ผมตั้งเป็น200นะครับ คือตัวรับกับตัวส่งอย่าให้ตรงกันนะครับเดี๋ยวบรรลัยครับผม ครับ ตั้งเสร็จแล้ว next ครับผม ทีนี้เราก็ พูดถึง รับสัญญาณครับกดตามผมเลยนะครับปึ้งทีนี้เราจะหา Wi-Fi แล้วลัก Wi-Fi บ้านข้างๆใช้ ครับเจอสัญญาณแล้วนะครับ เจอสัญญาณแล้วเสร็จปุ๊บก็ติ๊กเครื่องหมายถูกครับแล้วกดล็อก to I lock to AP ครับผมปึ้ง พอ lock to AP เสร็จปุ๊บ ทีนี้ต้องมานี่ครับกดโชว์ครับ ถ้าเรารู้รหัสบ้าน เพื่อนเราครับ Wi-Fi บ้านข้างๆเราจะลักใช้สมมติ เรารู้รหัสแล้วผมกดเลย นี่ครับพอกดนี่ใส่รหัสผ่านนะครับของ Wi-Fi บ้านข้างๆอันนี้ชื่อ Wi-Fi บ้านข้างๆนะครับ พอใส่เสร็จแล้วปั๊บกด next ครับผม next เสร็จปุ๊บมันจะดูรายละเอียดก่อนนะครับตึ๊ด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 ครับ MAC และ address ได้และเสร็จเรียบร้อยครับกด finish ครับผม ทีนี้กด finish เสร็จปั๊บ นี่ครับ จะปรับมาหน้านี้นะครับ เด้งมาเป็น200นะครับ ที่เราตั้งตอนแรกเป็น254นะครับ เหมือนเดิมครับขั้นสูงครับ เข้าที่ไปยังครับผม ทีนี้มันจะติดรหัสที่เราตั้งแล้วนะครับจำให้ได้นะครับใครตั้งอะไรสายนั้นนะครับ ตั้งผิดสายไม่ถูกนะครับ A D M I N password A D M I N 1234ครับ ผมก็มั่วไปเรื่อยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับดูนะครับ นี่ครับ มีทั้งขาเข้าขาออกนะครับ เพราะอันนี้เราตั้งรับนะครับผม คืออย่างนี้นะครับ ถ้าเรารับสัญญาณมาแล้ว แล้วเราไม่ต้องการให้มันตรงกับวง ไม่ให้ตรงกับวง gateway สมมติเขาแจกไว้ 1.1 ใช่ไหมครับ แต่เรา อยากให้ ตัว access point เราอะ แจกสัญญาณสายแลนออกมาเนี่ย ให้มันเป็นวงอื่น เราเข้าไปที่ network นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ติ๊ก DHCP นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตั้งครับ อันนี้คือ เห็นนะครับ อันนี้คือ start IP address คืออันเนี้ย มันจะเริ่มจ่าย IP จากวง100แล้วก็จนถึง IP address 199อันนี้พูดถึงว่าเรารับมาเป็นวง 1.1 แล้วเราจะให้มันจ่ายสายแลนออกไป ให้มันเป็นวงศูนย์นะครับ ให้มันเป็นวงศูนย์เราก็ติ๊กเปิด DHCP แต่อันนี้ผมไม่ ได้ ให้มันจ่ายวงศูนย์นะครับ ผมให้จ่ายจาก gateway ผมไม่เอาผมติ๊กออก คือถ้าใครอยากให้จ่ายจาก gateway จากเราเตอร์ต้นทางก็ไม่ต้องติ๊ก DHCP นะครับ มันจะจ่ายเป็นวง คือวงที่เรารับมา สมมติวงหนึ่งมันก็จะจ่ายวงหนึ่ง ถ้าเราไม่พอใจวงหนึ่งเราก็มาติ๊กเปิด DHCP แต่อันนี้ผม ไม่ติ๊กนะครับ ผมให้มันจ่าย มาจากต้นทางเลย ตัวนี้ก็คือเราปิด DHCP ให้ตัวแม่จ่ายอย่างเดียว อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ แต่ถ้าใครไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ คือมันจ่ายมาจากต้นทางอยู่แล้ว ทีนี้เราก็เข้าไปดูก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บกับ system เหมือนเดิมนะครับ เหมือนการตั้งส่ง อันนี้ก็เลือกเป็นโซนเวลาบวก7นะครับผม เลือกมันบวก7อยู่ไหนเอ่ยครับ Bangkok Bangkok ครับ ดูเวลาดูอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ กด finish เอ้ยไม่ใช่ finish apply ครับ แล้วก็กด save ครับ กด save เสร็จเรียบร้อยนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ ทีนี้เข้าไปที่ตัว อันนี้นะครับ เราจะหาระดับสัญญาณ นี่นะครับสำคัญนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าบ้านลูกค้า เอ้ยไม่ใช่บ้านลูกค้า บ้านเพื่อนข้างๆอ่ะ บางทีสัญญาณมันตรงหรือมันแรงดีขนาดไหนนี่ครับ บรรทัดสุดท้ายเลยนะครับ <coughs> ตามผมมาแล้วครับ คลิกปุ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ มันจะขึ้นลบ70นะครับ ไม่ใช่ว่ายิ่งลบเยอะยิ่งดีนะครับ ยิ่งลบน้อยยิ่งดีนะครับผม ทีนี้เราก็อยู่บนยอดเสาไอ้คนข้างล่างก็ดูไปครับ ดูไปครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ คือทำยังไงก็ได้ให้ลบน้อยที่สุดนะครับ นี่ครับ นี่ลบสัก50ลบยิ่งลบสัก50เนี่ย ตอนนี้นะครับผม ตอนนี้เราตั้งแผงอะไรเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับครับกดเปิบครับ ทีนี้เราจะดูว่าเน็ตมันมาเปล่าครับ มันมาหรือเปล่านะครับ กดพับไปก่อนครับ นี่ครับ จะดูว่าอันนี้เราเหมือนเดิมนะครับ นี่ อันนี้มันยังเป็นวงที่เรา fix ไว้นะครับ ครับ เหมือนส่งครับ นี่ครับ เราติ๊ก DHCP ปั้งออกนะครับ คือเปิด DHCP นะครับ เมื่อกี้เรา fix ไว้โอเคครับ cancel ครับ ทีนี้เราจะดูนะครับว่า มันจ่ายเน็ตมาไหม ครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมแก้ก่อนมันผิดพลาดตรงไหนเอ่ย เราเตอร์ไม่จ่าย เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง รับเน็ตต้นทางมานะครับ ผมดูก่อน เข้าไปดูอีกทีนะครับ อ๋อ ผมยังไม่ได้ติ๊กปิด นี่ครับ โอเคครับ โอเคครับ ครับ นี่ครับ ตอนแรกเราเป็นวงศูนย์ อันนี้ไอ้เราเตอร์บ้านเพื่อนข้างก็เป็น 1.1 ครับ ตอนนี้มันแจกให้เรามาในคอมพิวเตอร์เราเป็น 1.102 นะครับเมื่อกี้ผมก็ลืมดูไป กดโอเคไม่หมดปิดครับ นี่ลองดูแล้วครับ เข้าเน็ตแล้วครับ ได้เน็ตแล้วก็ลักเขาใช้แล้วครับผม คือหน้า config นี้นะครับ เข้าไม่ได้นะครับ จะเข้าได้เราต้อง fix IP เท่านั้นนะครับผม เราตั้งสัญญาณเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ดู Netflix ไปเลยครับผม ลอง test Netflix ดิ นี่ครับ test รอ Netflix เลยครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ผม test จากเน็ตซิมนะครับไอ้บ้านข้างๆคือเน็ตผมเองแล้วครับ นี่ครับ ผม test จากเน็ตซิมนะครับ จากเราเตอร์ปล่อยซิม อยู่ประมาณ 50 เมตรครับ เล่นเลยครับ ดูกันแล้วครับ หมุนหน่อยแล้วครับผม เน็ตซิมนะครับ ต้องเข้าใจ หมุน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 กลับไป หมุนแหลกมาแล้ว เน็ตซิมนะครับ ไม่แรงครับผม ไปดู YouTube ดีกว่า Netflix ของผมมัน สูงครับ YouTube ดีกว่า เน็ต ผมใช้เน็ตซิมนะครับผม อันนี้แค่ทดลองเฉยๆนะครับ ทดลองให้ดูว่ามันใช้ได้นะครับ เน็ตซิมผมมันช้านะครับ ผมทดลองให้ดูเฉยๆว่ามันลิงก์เน็ตได้นะครับผม ครับ เรียบร้อยครับ
จุด
คือเน็ตผมมันช้านะครับ เน็ตผมมาไม่ถึงเมกครับผม ครับ เรียบร้อยในการรับสัญญาณนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ